สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่ ห้าสิบห้า ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลแปลโง่ๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับ ทุกคนมาที่นี่เพื่อที่จะบรรลุเคล็ดลับวิชาจากอักขระโบราณสินะ ข้าไม่เข้าใจ เป็นไปยังไงข้าไม่สามารถเข้าใจอักขระสีทองได้แม้แต่นิดเดียว นี่มันอะไรกันเหมือนข้ากำลังแหวกว่ายอยู่ในห้วงอวกาศไม่มีผิด พลังที่ข้าสะสมมาไม่สามารถช่วยอะไรได้แม้แต่นิดเดียว มันยากเกินกว่าที่ข้าจะเข้าใจแต่ทำไมข้ายังคงพยายามที่จะเรียนรู้มันกันล่ะข้าสับสนจริงๆ เอ๊ะทำไมอยู่ๆมันถึงเงียบสงบล่ะ ทำไมมันช่างง่ายแบบนี้ล่ะ ข้าต้องรีบทำสมาธิก่อนที่คนอื่นๆจะรู้ถึงความลับนี้ ตรงนั้นมีแสงพุ่งออกมา มันค่อยๆสว่างขึ้น นี่มัน พลังงานสีทองค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆอักขระกำลังปรากฏขึ้น อักขระถูกเปิดเผยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าข้านี่มันโชคดีสุดๆไปเลยลองศึกษาดูหน่อยดีกว่า เออ สุดท้ายก็ข้าก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีนี่แหละ ข้าต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ถึงจะใช้วิชานี้ได้เต็มความสามารถ อุ๊ย ดูเหมือนว่าข้าจะได้อันดับที่หนึ่งของสนามสอบที่สิบแล้วสินะ มีใครบางคนกำลังเรียกข้าอยู่ โลกกลมจังนะ อู่เผิงไห่ อู่หง อู่หงเซิ่ง นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็เจ้านี่เอง เจ้าเคยแพ้กับข้าไปแล้วนะในวันนี้จะเอาอะไรมา มอบให้กับข้าล่ะ น้อย เต้าหลิงแกนี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆนะวันนี้จะเป็นวันตายของแก ช้าก่อน ที่แห่งนี้มีผู้คนเป็นจำนวนมากถ้าเรารังแกเจ้าขยะนั่นจะทำให้เราดูไม่ดีเอานะ หยุดพูด อูหงเซิ่งเจ้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าหมอนี่มันทำอีหยัง อะไรวะ ทำยิงหยอง อะไรวะ เจ้าไม่รู้หรอกว่าหมอนี่มัน ยิงพยองขนาดไหน เออเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่รู้เขาพิมพ์แปลอะไรมา เจ้าต้องการร่วมมือกับข้าในการจัดการกับหมอนั่น เจ้านั่นคืออูหงเซิ่งสินะ ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่ง ข้าอยากจะวัดฝีมือกับเขาจริงๆ อูเผิงไห่ เจ้าดูใจร้อนเกินไปนะ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เจ้าขยะที่เป็นปัญหาแค่สัตว์เลี้ยงของข้าก็พอแล้วละ ฟึงมันได้เสกสัตว์ออกมานะครับ นั่นมันอมนุษย์ ที่มีเฉพาะในตระกูลชั้นสูงเท่านั้น ใช่แล้ว เจ้าหนุ่มนั่น เจอปัญหาใหญ่แล้วละ จงอร็ดอร่อยกับอาหารของเจ้า สัตว์ประหลาดได้พุ่งมาที่พระเอกแล้วนะครับ ตอนที่ห้าสิบหกอืมเจ้าสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาบนหัวของเจ้าไงเจ้าโง่ เอาไปกินซะ บูม สุดยอดเจ้าหนุ่มนั่นสามารถจัดการกับอมนุษย์ได้ในหมัดเดียว ไม่แปลกใจเลยที่เขาไม่เกรงกลัวพวกชนชั้นสูง ฮ่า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 ดูเหมือนว่าอักขระสีทองจะผสานเข้ากับร่างกายของข้าได้แล้ว แต่มันก็สิ้นเปลือง พลังปราณอย่างมาก ข้าไม่ควรนำมันออกมาใช้บ่อยๆ เจ้าเต้าหลิงมันเป็นปีศาจชัดๆ ผ่านไปไม่กี่วัน มันเปลี่ยนไปราวกับคนละคน เจ้าบ้านั่นควรจะตายด้วยน้ำมือของสัตว์เลี้ยงของอูหงเซิงแล้วสิ ไม่เลวไม่เลวเจ้าเองก็พอมีฝีมืออยู่บ้าง เลิกพูดจาไร้สาระแล้วมาสู้กันเลยดีกว่า เจ้าเฉินต่ำแกสมควรตาย อัศนีบาทฟาดฟัน ลองลิ้มรสวิชาของข้าดูหน่อยสิ บ้าไปแล้วสร้างสายฟ้าภายในหอคอยศักดิ์สิทธิ์ได้เลยงั้นเหรอ จืด เจ้าฝึกวิชาของตระกูลสำเร็จแล้วงั้นเหรอ นี่มันเป็นวิชาที่อันตรายมาก เพราะมันต้องก่อพลังอัศนีจากภายใน การฝึกฝนวิชานี้ทำให้ผู้อาวุโสหลายคนในตระกูลของเราถึงแก่ชีวิต อูหงเซิ่ง เจ้านี่มันสุดยอดจริงๆ เต้าหลิงวันนี้เป็นวันตายของเจ้า สายฟ้าที่อานุภาพของมันร้ายแรงมาก ถ้าโดนเข้าไปถึงตายได้เลย จะซ่อนตัวไปถึงเมื่อไร จะไม่เป็นการเสียมารยาทใช่หรือเปล่า ถ้าหากข้าจบการแสดงของเจ้าลงซะนี่ ฮ่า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 ทำได้ก็ลองดูสิ ตูม สุดยอด ใช้ได้เลยนี่แต่เท่านี้ยังไม่พอหรอกนะ สายฟ้าของเจ้าไม่อ่อนแอเกินไปหน่อยเหรอ เฮ้อ ยังคงปากดีไม่เปลี่ยนงั้นแกก็ลองรับมันตรงๆดูเลยสิ ตอนที่ห้าสิบเจ็ด พลังรุนแรงมากหอคอยกำลังสั่นสะเทือน สุดยอดไปเลยเขาสามารถนำพลังของหอคอยศักดิ์สิทธิ์เข้ามาไว้ในกับตัวได้ อาจารย์เคยบอกไว้ว่าพวกอัจฉริยะบางคนจะมักเก็บพลังมหาศาลเอาไว้เพื่อจัดการศัตรูในครั้งเดียว โหงเซิ่งเจ้าจัดการขยะด้านเลย สายฟ้าของข้า จงโหมกระหน่ำ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วล่ะ ถ้าทำได้ก็ลองดู แต่ข้าว่าทักษะของเจ้ายังอ่อนหัดอยู่มาก ตูมปะทะกันแล้ว บ้าหน้าเขาใช้หมัดอย่างนั้นหรือ แกคงอยากตายมากเลยสินะ นี่มัน ม่านพลังสีดำนี่มันคืออะไรกันแน่ มันกำลังกลืนกินข้า อา หวงเซิ่งเจ้านี่มันสุดยอดจริงๆ เต้าเหลิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าหรอก หายไปไหนแล้ว อะไรหายไปงั้นเหรอ เจ้าหมอนั่นหายไปพร้อมกับพลังของข้าน่ะสิ แล้วม่านพลังสีดำนั่นไม่ใช่ของเจ้างั้นหรือ ม่านพลังสีดำมันคืออะไรกัน โถ่เว้ยข้าอุตส่าห์ใช้ใจเจ้า อูหงเซิ่ง เจ้าบ้าแล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าหมอนั่นจะหายไปกันล่ะ ข้ายังไม่ตาย เมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วตอนนี้ข้ากำลังอยู่ที่ไหน อ้าว ข้ายังอยู่ในหอคอยศักดิ์สิทธิ์ ก็ ตอนที่ห้าสิบแปดเฮือก แรงกดดันมหาศาลมากดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าจะอยู่ขั้นที่แปดของหอคอย ซึ่งพลังของมันไม่สามารถทำอะไรร่างกายของข้าได้แล้ว ดูเหมือนว่าข้าจะพร้อมไปขั้นที่เก้าของหอคอยแล้วล่ะ แต่ว่าข้าต้องรักษาอาการบาดเจ็บที่มือของข้าเสียก่อน พลังสายฟ้าของเขาร้ายกาจมาก โชคดีที่พลังของที่นี่แข็งแกร่งข้าสามารถนำมันมาใช้รักษาอาการบาดเจ็บของข้าได้ ความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ ยังไม่สามารถต่อกรกับอูหงเซิ่งได้ พวกเจ้าทุกคนจงไปหาตัวมันมาซะ ไม่มีทางที่มันจะหายไปจากอวกาศได้แน่ ข้าไม่เชื่อเด็ดขาด เต้าลิง แกไปหดหัวอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ นี่คือชั้นที่เก้าอย่างนั้นหรือ ความกดดันนี้ช่างน่ากลัวจริงๆบ้าที่สุดแรงกดดันของชั้นนี้กำลังจะบดกระดูกของข้าให้แหลกเป็นละเอียด อักขระสีทองกำลังปกป้องร่างกายของข้าอย่างนั้นหรือ ไม่คิดเลยว่าวิชานี้จะสามารถทำได้ขนาดนี้ ยังไงซะมันก็ไม่ใช่ความสามารถของข้าเองถ้าข้าไม่มีวิชานี้ร่างกายของข้าคงแหลกสลายไปแล้วข้าต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก ไหนว่าชั้นที่เก้ามีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่แต่ที่ข้าเห็นมันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน นี่คือชั้นที่เก้าจริงๆอย่างนั้นหรือ นี่มันพลังธาตุไม้มันเป็นของใครกันนะ พลังนี้มาจากตรงนั้นสินะ พระเอกก็ได้กระโดดเข้าไปดูตึก เฮ้ยเกือบไปแล้ว ใครกัน ดูเหมือนว่า จะมีมนุษย์อีกคนสามารถเข้ามาถึงที่นี่ได้นะ มีคนอยู่ใต้หน้าผาด้วยนี่นา นี่คือพลังที่ข้าสัมผัสได้สินะดูเหมือนว่ามันคือน้ำพุแห่งชีวิตที่สามารถทำให้ อะไรวะ ที่สามารถ ทำไป ทำนำไปทำยาวิเศษได้โหแอดทำไมแปลผิดเยอะจังฟะ ยาวิเศษไม่เพียงใช้เพื่อรักษาแต่ยังสามารถนำมาเพิ่มพลังปราณได้อีกด้วย ในหนึ่งปีสามารถหามันได้ถึงสิบเม็ด พ่อหนุ่มเจ้าควรไปจากที่นี่น้ำพุแห่งชีวิตนี้ตกเป็นของพวกข้าแล้วไปงั้นหรือ ข้าคิดว่าพื้นที่ของหอคอยศักดิ์สิทธิ์เป็นของทุกคน เจ้าต้องการให้ข้าใช้กำลังเองนะ ตอนที่ห้าสิบเก้า มาเริ่มกันเลยเถอะ เจ้าเป็นเด็กหนุ่มที่กล้าหาญจริงๆแต่เจ้าจะต้องเสียใจแน่ที่ตัดสินใจแบบนี้ เฮ้ใจเย็นก่อน ขอบคุณที่เตือน แต่ไม่ต้องเป็นห่วง สามคนนี้ไม่ใช่พวกเดียวกันสินะคอยค่อยยังชั่ว ดูเหมือนคนที่มีอันตรายที่สุดจะเป็นผู้หญิง ที่มีหูกระต่าย ดาบของนางน่าจะแข็งแกร่งมาก พวกเขารู้จักกันงั้นเหรอ ถ้าต้องสู้กันจริงๆข้าต้องแพ้แน่ เจ้าสามตามีอะไรผิดปกติหรือไง เออ ฮ่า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  เมื่อครู่ข้าแค่ล้อเล่นสถานที่นี้ไม่ง่ายเลยที่จะมาถึง อะไรกัน ทำไมเขาถึงเปลี่ยนใจเร็วขนาดนี้เนี่ย เอาแบบนี้ก็ดีกว่า พวกเรามีกันสี่คน หยดของน้ำพุมีสิบเจ็ดหยด พวกเราแบ่งกันคนละสี่หยด และหยดสุดท้ายก็ให้คนที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าว่าแบบนี้ยุติธรรมที่สุด ไม่มีใคร ไม่มีใครเห็นด้วยกับมันเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่มีใครคัดค้านก็เป็นไปตามนี้ละกัน ฮ่าฮ่า เป็นไปตามที่เขาพูดก็ไม่เสียหายอะไร โอเคทุกคนพร้อมจะเข้าไปแล้วนะ นี่คือชั้นที่เก้าของหอคอยใช่หรือไม่ ใช่แล้วล่ะ ข้างในนี้คือสะพานสีทองที่นำไปยังชั้นที่สิบ น่าสนใจสุดๆ ข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้สะพานสีทองแห่งนี้น่ากลัวอย่างมาก ถ้ายังอยากออกไปจากหอคอยแห่งนี้ อย่าเข้าไปดีกว่า แต่ถ้าใจของเจ้าพร้อมก็ไปกันเถอะ แรงกดดันมหาศาลจริงๆ ตอนนี้พลังปราณของข้ากลับถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็ว รีบไปกันเถอะ ไม่เช่นนั้นพลังปราณของข้าต้องถูกดูดออกไปหมดแน่ พื้นที่ตรงนี้ดูดพลังของผู้บุกรุกอย่างรวดเร็ว บางคนตายโดยที่ไปไม่ถึงน้ำพุด้วยซ้ำ เป็นแบบนี้เองสินะ ที่ทำให้น้ำพุแห่งชีวิตยังคงอยู่ที่นี่ ไปต่อกันเถอะ เจ้าสามตาไปถึงแล้วสินะ เยี่ยมมาก พวกมันมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้ว และดูเหมือนว่านางเริ่มจะชราใจแล้วด้วย ถึงเวลาเริ่มการแสดงของข้าแล้วสินะ เจ้าสามตานั่นทำท่าทางแปลกๆอีกแล้ว ออกมา ภูผามายา พุงโอ้สุดยอดเลย ตอนที่หกสิบ ไอ้สามตา แกคิดจะทำอะไรของแกนะ ภูผามายาของข้าหนักมากกว่าหนึ่งล้านชั่ง แกไม่มีที่ให้หนีแล้วละ ฮ่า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  <coughs> แย่แล้ว ภูผามายาคือสมบัติล้ำค่า มันทำมาจากแร่โบราณและอานุภาพของมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก การต่อสู้ในสถานที่แบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อพวกเรา โถ่เว้ยชีวิตของข้าจะจบลงตรงนี้ ข้าควรทำยังไง ฮ่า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 น้ำพุทุกหยดต้องเป็นของข้า ตึง นั่นมัน อย่าคิดนะว่าข้าจะมองเจ้าไม่ออก ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าเจ้าเป็นคนเจ้าเล่ห์โถ่เว้ย เป็นแบบนี้ได้ยังไง ภูผามายาหายไปแล้ว กำลังของข้าเริ่มกลับมาแล้วล่ะ เฮ้ หลบเร็วเข้า มันยังอยู่บนหัวของเจ้า ตูม เฮ้ น้องหูกระต่าย ดาบของเจ้าแกร่งๆมาก แต่เจ้าเกือบจะฆ่าข้าแล้วรู้ตัวหรือเปล่า ข้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตของพวกเจ้า แต่เจ้ากลับพูดแบบนี้กับข้า ตายซะ ชึงตูม ช้าก่อน ข้าขอโทษ พวกเราทำยังไงกันดี ดูเหมือนข้าจะทำให้น้องหูกระต่ายโกรธด้วยละ หาเรื่องใส่ตัวจริงๆ งั้นพวกเราวิ่งเข้าไปเอาหยดน้ำพุคนละครึ่งแล้วรีบหนีกันเถอะ นางผู้หญิงสารเลวบังอาจจะมาทำลายอาวุธล้ำค่าของข้า แกต้องชดใช้ด้วยชีวิต ตายไปซะ จงกลับมา ปึ้ง สุดยอดเลยดาบเล่มนี้ ป้องกัน เจ้าหยิบทางซ้ายข้าจะหยิบทางขวาเอง เข้าใจแล้ว จังหวะนี้แหละรีบหนีเร็วเข้า เอ๋ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนต่อไปจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็รอกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามาอีกค่อยทำให้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลแปลโง่ๆด้วยนะครับ เขาจะได้แปลมาให้เราดูเร็วๆนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็บ๊ายบายครับ ค่อยเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ